พลอย หญิงสาววัย 18 ปี กำลังหางานพิเศษออนไลน์ เธอได้เจอโฆษณาที่เสนอเงินง่ายๆ เพียงแค่เปิดบัญชีกับธนาคารให้กับนายจ้างที่ไม่รู้จัก พลอยไม่ลังเล เธอตอบตกลงและนัดหมายจะไปเปิดบัญชีที่ธนาคารทันที โดยไม่รู้ว่ากำลังพาตัวเองเข้าสู่ปัญหาใหญ่ พนักงานธนาคารดำเนินการเปิดบัญชีให้พลอย ขณะที่เธอเซ็นเอกสารโดยที่ไม่ได้อ่านรายละเอียดให้ชัดเจน บัญชีของพลอยถูกมิจฉาชีพนำไปใช้ในการหลอกลวงผู้อื่น ทำให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีของพลอยอย่างต่อเนื่อง ตำรวจสืบสวนจากข้อมูลบัญชีและตามจับตัวพลอย เธอรู้สึกตกใจมากเมื่อรู้ความจริง พลอยถูกดำเนินคดีและต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เธอไม่ได้ก่อขึ้น เธอเสียใจที่ไม่ได้ศึกษาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเปิดบัญชีนั้น ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ การเปิดบัญชีและยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีของเรานะครับ จะถูกดำเนินคดีตามมาตรา 9 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และยังอาจถูกดำเนินคดีตามฐานความผิดที่มิจฉาชีพนำบัญชีนั้นไปใช้ในฐานะเป็นตัวการร่วมหรือผู้สนับสนุนในการกระทำความผิด และอาจถูกฟ้องร้องค่าเสียหายทางแพ่งจากผู้เสียหายด้วย เพราะฉะนั้นขอเตือนให้ทุกท่านนะครับ ต้องระมัดระวังนะ ถ้ามีการนะครับให้หรือ ว่าจ้างนะครับให้คุณไปเปิดบัญชีโดยแลกกับเงินเพียงน้อยนิดนะครับ คุณอาจจะติดคุกหัวโตในวันข้างหน้า และไม่ใช่แค่ติดคุกอย่างเดียว คุณต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ อีกตามมาเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีทางสิ้นสุด เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง พินิจพิจารณาให้ดี เพราะว่าถ้าเราไปทางธนาคารนะครับ เราจะเห็นว่าธนาคารจะมีป้ายตัวโตๆเลย บอกว่าการเปิดบัญชีและให้บัญชีคนอื่นนะครับ ในการใช้เนี่ย เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เขาจะมีป้ายตัวโตๆติดไว้ แต่เรามักไม่ได้อ่านน่ะ เรามักคิดว่าเฮ้ย นะ ไปเปิดบัญชีแล้วเอาไปให้เขา พวกเนี้ยไม่มีใครนะครับที่มาจ้างคุณเปิดบัญชีและบอกว่าเราจะเปิดบัญชีเพื่อเอาบัญชีของคุณไปเป็นบัญชีม้าในการโอนเงินทำผิดกฎหมาย ไม่มีใครบอกงี้หรอก เขาก็จะบอกอ้างสารพัดบอกว่าบัญชี ที่ให้คุณเปิดน่ะเอาไปทำในสิ่งที่ถูกกฎหมายนะครับ ไม่มีผิดกฎหมายแน่นอน นะครับ ไม่มีทางอ่ะ มันก็เปิดบัญชีของมันได้เองนะครับ เพราะนั้นอันนี้เตือนให้ฟัง